คือช่วงของ um, you know what You know what? รู้หรือไม่ โอเค you know what วันนี้อยากจะแนะนำคำคำนี้ฮะ ที่ใครหลายคนเอ่อไม่อยากไม่ไม่อยากจะเป็นแล้วก็ไม่ควรจะเป็นด้วยเพราะเออมันมันมันทำให้งานไม่เสร็จ นั่นคือคำว่าผลัดวันประกันพรุ่ง ภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไร เมื่อกี้เกริ่นไปแล้วอ่ะมีใครพิมพ์ได้ถูกบ้าง ซึ่งก็อย่าอย่านั้นนี้เลยนะ คือตัวครูเองอ่ะก็พิมพ์ผิดเหมือนกัน มันคือ procrastinating procrastinate procrastinate อันนี้เป็น verb นะ แต่ว่าวิธีการใช้งานเนี่ย เดี๋ยวเราจะบอกอีกทีหนึ่งว่า เฮ้ย ใช้อะไรยังไง คุณครูมาร์เดียบอกว่าไม่เห็นอะไรเลย คุณช่วยส่งลิงก์ให้เขาหน่อย เผื่อเผื่อส่งแบบไม่สมบูรณ์ ก็นี่ไงเขาเข้ามาอยู่เนี่ยเขาดูอยู่เนี่ยใช่ไหม ถ้าไม่เห็นอะไรเลยแสดงว่าอาจจะเอ่ออาจจะเน็ตแรงไม่พอหรือเปล่า เดี๋ยวนะตอนนี้อัดเทปอยู่ เดี๋ยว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 กลับเข้ามาแก้ปัญหาตรงนี้นิดหนึ่งนะครับอ่ะเรื่องมันคือคำว่าคำนี้ครับ procrastinate procrastinate อันนี้เป็น verb นะครับ แต่ว่าการที่เราจะใช้งานคำคำนี้เนี่ยก็คือเอ่อเอ่อยังไงอ่ะ คือบอกว่า เฮ้ย อย่าผัดวันประกันพรุ่ง หยุดผัดวันประกันพรุ่งได้แล้วทำเดี๋ยวนี้เลย เดี๋ยวงานก็ไม่เสร็จหรอก อะไรอย่างเงี้ยคำประโยคคำนี้ก็คือว่าเราจะใช้อันนี้เป็น verb ใช่ป่ะคำที่เป็น verb เนี่ยบางครั้งที่บางคนเอ่ออาจอาจจะยังไม่ไม่ไม่คุ้นเคยกับการการมองภาพอะไรแบบนี้นะ จะบอกว่าบางครั้งพอ verb เนี่ยเมื่อเรามาเติม ing หรือว่าเอามาเติม ed ในรูปแบบของ verb สาม แล้วเนี่ย มันจะกลายเป็น adjective ตัวปลอมนะครับ หมวยไม่แน่ใจว่าเจอคลิปนั้นหรือยังที่บอกว่า adjective ตัวจริงตัวปลอมมันคืออะไรยังไง ลองย้อนกลับไปดูอีกทีหนึ่งนะ ถ้าเกิดหาไม่เจอบอกนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะลองหาดู รู้สึกว่าพูดไปแล้วล่ะนะ อ่า ก็คือว่าพอเติมปั๊บมันจะกลายเป็นอ่า adjective อ๋อ แต่ว่าในที่นี้มันไม่ใช่ adjective ในที่นี้มันมันจะเป็นอ่า gerund gerund ขอโทษที เอาเรื่องเอาเรื่องอื่นมาปนอันนี้ <coughs> เดี๋ยวจะงงเอามาใหม่อ่าเอาเป็นว่าในที่นี้ที่จะพูดพูดตอนนี้นะครับก็คือว่าเมื่อ verb ที่เติมพอเติม ing แล้วเนี่ยมันจะกลายเป็น gerund ซึ่ง gerund คือ noun ตัวปลอม เพราะทำไมถึงเรียกว่า noun ตัวปลอม เพราะว่าเป็นมันจริงๆมันไม่ใช่ noun มันเป็นอ่ามันมันไม่ใช่ noun แท้ๆ มันเป็น noun ตัวปลอมที่ถูกแปลงร่างมาอยู่ในรูปแบบของ verb ing นั่นคือ noun ตัวปลอมก็คือ gerund นั่นเองนะครับ ในประโยคนี้บอกว่า stop procrastinating and do it now. Stop procrastinating and do it now คือ เฮ้ย หยุดผัดวันประกันพรุ่งเถอะ แล้วก็ทำตอนนี้เลย เดี๋ยวงานก็ไม่เสร็จหรอก <sighs> อะไรประมาณนี้ อ่า นะครับ น่าจะพอรู้กัน เอาไปหนึ่งอย่างนี้ก็แล้วกัน เพราะว่าออกเสียงก็ลำบาก แล้วก็ เอ่อแบบอื่นจะใช้แบบอื่นก็คืออาจจะแบบอ่ะเอ่อ don't uh don't don't procrastinate my job. I want you to finish the job now อะไรเงี้ย อย่าเอ่ออย่าอะไรนะเอ่ออย่าอย่าอย่าผลัดวันประกันพรุ่งงานของงานของฉันนะ คือประมาณให้งานเขาไปทำอะไรเงี้ย เพราะว่านั่นมันสำคัญ คือทำตอนนี้เลยอะไรทำนองนั้น แต่เอาเป็นว่าเอาง่ายๆเลยนะ Stop procrastinating. Stop procrastinating. ดูอีกทีนะครับ แล้วก็เติม ing นะ เอา e ออกก็เติม ing. Stop procrastinating and do it now. Stop procrastinating and do it now. อย่าลืมอย่าลืมสีหน้าด้วยนะครับ เพราะว่าการที่เราจะพูดสื่อสารให้ดีๆ เนี่ย สีหน้าต้องไม่ลืมนะฮะ อืม นั่นแหละครับ นั่นคือช่วงแรกอ่ะหมายหมายถึงคลิปแรกของเราในวันนี้นะฮะ ก็คือช่วงของอะไรนะอ่า you know what
You know what?